มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก็เราเปิดมาในรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าความเขาบอกว่า the true elegance ก็คือความสง่างามนะ ถ้าแปลตามตรงคำว่า elegance ก็คือความสง่างามเนี่ยของความสวยงามของร่างกายเราจริงๆเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยไม่ใช่ถูกนิยามโดยความสวยงามแค่เรื่องของใบหน้านะครับ เรื่องของ face เท่านั้น แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนออกมาครับในเรื่องของการที่เรามีตัวกล้ามเนื้อนะครับที่มี มวลกล้ามเนื้อที่เหมาะสม มีความแข็งแรงที่ดี แล้วก็มีพละกำลังเรี่ยวแรงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมองเห็นได้จากภายนอกนะครับ เหนือกว่าเรื่องของความสวยงาม ซึ่งปัจจุบันนี้หลายๆท่านอาจจะให้ความสนใจเฉพาะเรื่องของหน้าตาผิวพรรณอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของ muscle นะครับเป็นสิ่งที่สวยงามที่อยู่กับเราทุกๆช่วงวัยนะครับ ตั้งแต่ช่วงของวัยรุ่นนะครับ วัยผู้ใหญ่นะครับ วัยผู้ใหญ่มากกว่านั้น จนกระทั่งวัยสูงอายุ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อที่ ทำหน้าที่ของเขาได้ดี มีปริมาณกล้ามเนื้อที่เหมาะสม มีความแข็งแรงที่ดี มีความ strong นะครับ แล้วก็ vital แปลว่ามี energy มีพละกำลังเรี่ยวแรงที่ดีเนี่ยเขาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกับสุขภาพของเราครับ เพราะกล้ามเนื้อเนี่ยเขาช่วยเรามากกว่าเรื่องของความแข็งแรงหรือว่า strength อย่างเดียวนะครับ เขาเป็นออร์แกนถือว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่มากในระบบหนึ่งของร่างกายของเราเลยทีเดียวครับ มีความสำคัญกับเรื่องของกระบวนการเผาผลาญเนาะ body metabolism นะครับ เป็น metabolic health ก็คือเป็นตัวบ่งชี้สุขภาพของระบบการเผาผลาญหนึ่งที่มีความสำคัญมากในปัจจุบันนะครับทำให้เรามี resilience คำนี้แปลว่าความยืดหยุ่นของสุขภาพครับ เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบายเราฟื้นตัวได้เร็วนะครับ เวลาที่เราเป็นไข้ไอติดเชื้อ เราสามารถ recovery ฟื้นฟูสุขภาพของเราได้เร็ว เพราะเรามีกล้ามเนื้อนะครับ เป็นหนึ่งในออร์แกนอวัยวะที่ช่วยเรา มีความสำคัญกับเรื่องของการอยู่รอด แล้วก็เรื่องของ longevity ครับ การมีอายุยืนที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการลงทุนกับสุขภาพ โดยเฉพาะในเรื่องของ longevity เนี่ย มันเป็นการที่เราทำด้วยความสุขครับ ไม่ได้ทำด้วยความรู้สึกแบบโอ้โหแบบมันทุกข์ทรมานร่างกายเราไม่มีก็ต้องพยายามไปสรรหามาจริงๆ ความหมายนิยามของ longevity ที่แท้จริงก็คือเรื่องของการที่เราทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอย่างมีความสุขในบริบทชีวิตของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับ หน้าที่ของกล้ามเนื้อเวลาเราพูดถึงกล้ามเนื้อเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงเรื่องของ กล้ามเนื้อลายเนาะ skeletal muscle mass หน้าที่สำคัญของเขาครับแบ่งออกเป็น2อย่างนะครับหน้าที่ที่1ก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อที่เป็นส่วนของโครงสร้างครับเราเรียกว่าเป็น structural function ได้แก่เรื่องของการช่วยให้เรา movement เคลื่อนไหวได้ช่วยให้เราสามารถที่จะ balance ได้นะครับเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังว่าการทดสอบ balance เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการทดสอบ performance นะครับหรือว่าประสิทธิภาพสมรรถภาพของร่างกายนะครับการที่เรานั่งหลังตรงเหมือนใครที่ดูไลฟ์ของหมอตั้มอยู่ตอนนี้นะครับเราพยายามนั่งหลังตรงนะครับไม่ก้มคอไม่ก้มหลังจนเกินไปนะครับดึง posture ของเรามาให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ strength คำว่า strength คือเรื่องของความแข็งแรงนั่นเองนะฮะ <coughs> โอเคเอาละครับทางบ้านฟังทันนะครับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ Facebook Live ของเรานะครับตอนนี้นะครับเรามาดูหน้าที่ที่2นะครับของ skeletal muscle mass ซึ่งสำคัญมากๆนะฮะทุกคนเพราะว่าเขามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบการเผาผลาญ metabolic function แล้วก็ยังเป็นอวัยวะที่สร้างฮอร์โมนครับกล้ามเนื้อจึงได้ชื่อว่าเป็น endocrine organ หนึ่งที่สำคัญนะครับมาดู metabolic function ก่อนกล้ามเนื้อเป็นแหล่งสะสมกรดอะมิโนนะครับที่จะช่วยให้เรานะครับมีกรดอะมิโนในการถูกนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่เราเข้าสู่โหมด fasting นะครับเมื่อเรา fast หรือว่าไม่ได้ กินอะไรนานๆเนี่ยบางส่วนนะครับของร่างกายเราก็ต้องการที่จะรักษาระดับน้ำตาลโดยการที่นำกรดอะมิโนบางส่วนนะครับมาเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเราเรียกกระบวนการนี้ว่า gluconeogenesis นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับในช่วงที่เราเจ็บป่วยไม่สบายไข้ไอติดเชื้อหรือช่วงที่เรามีความเครียด stress นะครับตัวกล้ามเนื้อหรือกรดอะมิโนเนี่ยเขาก็จะสามารถเอามาเป็นส่วนหนึ่งของ energy นะครับในการที่จะ <coughs> ช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อลายมีบทบาทสำคัญในการสังเคราะห์และก็การเก็บสะสมกรดอะมิโนกลูตามีนนะครับกลูตามีนแม้ว่าเขาจะไม่ใช่กรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับไม่ใช่ essential amino acid แต่เขามีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของระบบทางเดินอาหารหรือว่า gut health แล้วก็ ระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าฮอร์โมนของเรานะครับอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ซึ่งตัวเองหมออ่านแล้วรู้สึกทึ่งมากเลยเนาะกับเรื่องของกล้ามเนื้อเราก็คือเขาสามารถสร้างสารชนิดหนึ่งครับซึ่งออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนนะฮะเราเรียกว่า myokine นะฮะ myo แปลว่า muscle ใช่ไหมฮะ myokine ก็คือ ใครที่คุ้นชินกับตัว สารที่เซลล์เราสร้างที่เราเรียกเป็นไซโตไคน์เนาะ myokine ก็คือสารที่ muscle กล้ามเนื้อเขาสร้างออกมาเขามีหน้าที่นะฮะถ้าดูในรูปนี้นะครับซึ่งได้มาจากวารสาร Lancet Diabetes Endocrinology นะครับในปี 2024 เนี่ยเขาก็ให้นะครับ นิยามหมายถึงให้ข้อมูลว่า myokine production ออกมาเนี่ยเขาทำงานได้ในทุกๆออแกนนะครับตั้งแต่สมองนะครับที่ช่วยสร้างสารที่ไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาทสมองก็คือสาร BDNF นะครับแล้วก็เรื่องของหลอดเลือดเรื่องของกระดูก เนื้อเยื่อไขมันนะครับ adipose tissue ช่วยควบคุมในเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด glycemic sugar control แล้วก็ immune function อีกด้วยนะครับ คราวนี้ครับเรามาดูรูปนี้กันจะเห็นว่า skeletal muscle mass หรือว่ามวลกล้ามเนื้อของเรานั้นเนี่ยเขา สร้าง myokine นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เรามีการขยับเขยื้อนร่างกาย และออกกำลังกายครับ exercise นะครับในรูปนี้โชว์เรื่องของ skeletal muscle mass นะครับเขา produce myokine response to exercise เป็นว่าในช่วงที่เราออกกำลังกายนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งออกกำลังกาย แบบ resistance weight training หรือ cardio ที่มี intensity หมายถึงความเข้มเนี่ยขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะมีการผลิตแล้วก็ release นะครับ สารกลุ่ม myokine ออกมานะครับซึ่งมีบทบาทสำคัญตั้งแต่เรื่องของการ improve เรื่องของอะไรเอ่ยสุขภาพสมองเห็นไหม brain derived neurotrophic factor นะครับทำให้เราสมองดีสมองปลอดโปร่งโล่งความจำดีไม่มีความเสี่ยงในการเกิดโรคสมองเสื่อมได้ง่ายนะครับกลุ่มเนื้อเยื่อไขมันครับ adipose tissue ทำให้เกิดกระบวนการสลาย fat burn ได้ดีขึ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนนะครับกรดไขมัน white adipose tissue เป็น brown adipose tissue ได้ด้วยเห็นไหมฮะการออกกำลังกายที่มี myokine ออกมาสำคัญมากครับ macrophage ก็คือเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรานะฮะก็จะลดเรื่องของกระบวนการอักเสบกระตุ้นเรื่องของต่อมหมวกไต gut health นะฮะทุกคนจะเห็นฮอร์โมนที่ชื่อ GLP-1 นะครับซึ่งผลิตมาจาก L cell ของลำไส้เล็กเนาะการที่เรามี myokine นะครับสารที่ผลิตออกมาจากกล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะ produce กระตุ้นนะครับให้เกิดการสร้าง GLP-1 GLP-1 หรือว่า glucagon like peptide 1เนี่ยเป็นฮอร์โมนตัวที่มีบทบาทสำคัญมากในปัจจุบันนะครับในเรื่องของการลดน้ำหนักการลดความหิวนะฮะแล้วก็ลดเรื่องของกระบวนการอักเสบครับกระตุ้นการหลั่งอินซูลินนะครับช่วยในเรื่องของการผลิตน้ำตาลจากตับในช่วงที่เราออกกำลังกายนะครับรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่กระตุ้นการสร้างกระดูกเรื่องของหลอดเลือดนะฮะจะเห็นว่า myokine มีบทบาทที่สำคัญมากทั้งหมดนี้เราเรียกกระบวนการนี้ว่าเป็น cross talk ครับ cross talk คือการที่อวัยวะต่างๆในร่างกายเราเนี่ยเขาสื่อสารกันนะครับเอาละคราวนี้พามาดู Myokine ตัวหนึ่งครับซึ่งมีบทบาทสำคัญมากที่ skeletal muscle mass ของเราหรือไฟเบอร์เขาสร้างขึ้นมา ตัวเขาชื่อ interleukin 6 ครับ หรือว่า interleukin 6 เนาะ ซึ่ง interleukin 6 ที่มาจากกล้ามเนื้อเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความพิเศษครับ แตกต่างจาก interleukin 6 ที่ผลิตมาจากเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน เพราะว่าในระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเราคุ้นว่า IL-6 เนี่ย เขาเป็นตัวที่เป็น pro inflammatory cytokine คือตัวที่เป็นสารก่ออักเสบนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามครับ กล้ามเนื้อเนี่ย interleukin 6 เป็นสารต้านการอักเสบครับทุกคน เป็น anti inflammatory myokine ตัวหนึ่ง มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มีการใช้น้ำตาลกลูโคสได้เก่งขึ้น สลายไขมันที่สะสมในร่างกายได้เก่งขึ้น สื่อสารกับเซลล์ระบบภูมิคุ้มกัน ให้มีการทำงานอย่างเหมาะสมนะครับ เราเรียกว่าเป็น immunomodulator ควบคุมให้เขาทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญมีบทบาทในการควบคุมเรื่องของ appetite ความอยากกินความหิวนะฮะ ถ้าเราดูในรูปนี้จะเห็นว่า IL-6 นะครับ ก็คือเจ้าสีเขียวๆ ตรงนี้นะครับ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ทำงานนะครับ ออกฤทธิ์ตั้งแต่ brain สมอง เนื้อเยื่อไขมันนะครับ ทั้งตัวไขมันสีขาว brown adipose tissue ไขมันสีน้ำตาลนะครับ ต่อมหมวกไต gut health นะฮะ ลำไส้ ตับ กระดูก เห็นไหมฮะว่าเขาทำหน้าที่ของเขาเนี่ยได้เป็น multi function จริงๆ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนให้เรารู้ว่า myokine จะออกมาได้นั้น เราก็ต้องออกกำลังกายครับ Muscle Master Exercise is the best medicine นะครับ เป็นยาอายุวัฒนะอย่างแท้จริง เพราะปัจจุบันนี้เรามีข้อมูลนะครับในการที่เราเห็น <coughs> การทำงานของกล้ามเนื้อนะครับที่เกิดจากไมโอไคน์